เอาล่ะย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับใครได้สิทธิ์คนละครึ่ง อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ภายใน 14 กันยายนนี้คือวันพรุ่งนี้แล้วต้องไปใช้สิทธิ์นะคะมิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ ซึ่งนายพรชัย ฐีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า กระทรวงการคลังขอเชิญชวนประชาชนรายเดิมที่ยังไม่ได้กดยืนยันสิทธิ์ สามารถกดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตลอด 24 ชั่วโมง และขอย้ำผู้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 5 ทุกราย ให้เร่ง ใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันพุธที่ 14 กันยายนนี้ เวลา 22.59 น.โอ้โหก่อน 5 ทุ่มนะ มิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ โดยเมื่อท่านได้เริ่มใช้จ่ายครั้งแรกภายในระยะเวลาที่กำหนดแล้ว ท่านจะสามารถใช้จ่ายครั้งต่อไปเมื่อใดก็ได้ ตั้งแต่ 6 นาฬิกาไปจนถึง 4 ทุ่ม 59 นาทีจนถึงวันจันทร์ที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่ง นายพรชัยก็กล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 2 ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังผ่านเกณฑ์การประเมินรางวัล เลิศรัฐประจำปี 2565 จัดโดยสำนักงานคณะ กรรมการพัฒนาระบบราชการและได้รับรางวัล ระดับดีในสาขารางวัลบริการภาครัฐ ประเภทนวัตกรรมการบริการ กระทรวงการคลังจึงได้มุ่งมั่นให้บริการประชาชนผ่านโครงการคนละครึ่งเพื่อรักษาระดับการบริโภคของประชาชนและกระจายรายได้ไปยังร้านค้าย่อย สำหรับความคืบหน้าในการใช้สิทธิ์ นะคะมาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศปี 2556 ระยะที่ 2 ประกอบด้วยการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการเฟส 5 โครงการเพิ่มกำลังซื้อกลุ่มเปราะบางเฟส 3 และคนละครึ่งเฟส 5 ข้อมูลสะสมณวันที่ 11 กันยายนเวลา 23 นาฬิกาพบว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ทุกโครงการรวม 34.01 ล้านคนและมียอดใช้จ่ายสะสมทั้งสิ้น 19 ล้าน อ๋อไม่ใช่สิ19 ล้าน 19 ล้าน ประมาณ กลมๆโดยการใช้จ่ายผ่านผู้ โอ้ยไม่ใช่สิ ขอประทานโทษ 19,143.9 ล้านบาท โดยการใช้จ่ายผ่านผู้ให้บริการ Food Delivery แพลตฟอร์มยอดใช้จ่ายสะสมอันนี้แยกเป็นอันนี้นะคะ 524.9 ล้าน เพื่อการสินค้าจากร้านอาหารและเครื่องดื่ม Food Delivery แพลตฟอร์ม 7.83 หมื่นราย โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ใช้กันเยอะนะคะ